ช่วงหลายวันที่ผ่านมาคนก็จับตามองถึงความสัมพันธ์ของประธานาธิบดีทรัมป์กับประธานาธิบดีเซเลนสกี้ของ ยูเครนนะครับ ตอนนี้มีรายงานพิเศษจากรอยเตอร์สนะครับ โดยบอกว่า สหรัฐเนี่ยปฏิเสธที่จะเป็นหนึ่งในประเทศสมาชิกสหประชาชาติที่ร่วมสนับสนุนร่างมติของ UN ในวาระครบรอบ 3 ปีที่รัสเซียบุกยูเครน ซึ่งก็จะมาถึงในสัปดาห์นี้นะครับ โดยเอกสารดังกล่าวนั้นย้ำถึงบูรณภาพทางดินแดนของยูเครน และเรียกร้องให้มอสโกนั้นถอนทหารออกไปนะครับ รอยเตอร์สรายงานข่าวนี้โดยอ้างแหล่งข่าว 3 รายจากแวดวงการทูตครับ บอกว่าท่าทีของสหรัฐนั้นอาจจะสะท้อนถึงจุดเปลี่ยนที่สำคัญนะครับของพันธมิตรชาติตะวันตกของยูเครนที่แข็งแกร่งที่สุดรายนี้ครับ ทั้งนี้ประเทศสมาชิก UN 193 ประเทศสามารถใช้เวลาพิจารณาว่าจะเข้าร่วมสนับสนุนมติดังกล่าวของ UN หรือไม่จนกระทั่งถึงตอนลงคะแนนเสียง ซึ่งมีกำหนดว่าจะเกิดขึ้นในวันจันทร์ อ้างอิงข้อมูลจากแหล่งข่าวนะครับ มติของสมัชชาใหญ่สหประชาชาติไม่มีผลผูกพันแต่มีน้ำหนักทางการเมืองแล้วก็มีผลสะท้อนความรู้สึกของประชาคมโลกต่อสงครามครั้งนี้นะครับ แหล่งข่าวรายหนึ่งกล่าวว่า ในปีก่อนๆนั้นสหรัฐนั้นเป็นผู้ร่วมสนับสนุนอย่างต่อเนื่องต่อมติลักษณะนี้ เพื่อเป็นการสนับสนุนสันติภาพที่ยุติธรรมในยูเครน รอยเตอร์รายงานด้วยว่าจำนวนประเทศที่สนับสนุนร่างมติดังกล่าวนั้นมีมากกว่า 50 ประเทศ แต่แหล่งข่าวไม่ระบุชื่อประเทศนะครับ ส่วนอีกรายหนึ่งนะครับที่ให้ข่าวกับรอยเตอร์สก็บอกว่าในตอนนี้เนี่ยสหรัฐจะไม่ลงนาม อย่างไรก็ตามกำลังมีความพยายามให้ร่างดังกล่าวนั้นได้รับแรงสนับสนุนจากประเทศอื่นๆ ซึ่งรวมถึงกลุ่มประเทศที่เรียกว่า Global South นะครับ ซึ่ง Global South นั้นส่วนใหญ่เป็นประเทศกำลังพัฒนาครับ โฆษกของสำนักงานผู้แทนการทูตสหรัฐประจำสหประชาชาติที่เจนีวานั้นไม่ได้ตอบกลับการขอความเห็นจากผู้สื่อข่าวโดยทันทีนะครับ และการลงมติ ของที่ประชุมสหประชาชาตินี้เกิดขึ้นขณะที่รอยร้าวนั้นขยายกว้างมากขึ้นระหว่างประธานาธิบดียูเครนโวโลดิเมียร์ เซเลนสกี้และประธานาธิบดีสหรัฐโดนัลด์ทรัมป์นะครับ ในเวลานี้ผู้นำสหรัฐนั้นกำลังพยายามให้สงครามในยูเครนนั้นยุติลง และคณะทำงานของเขาก็ได้จัดการเจรจากับรัสเซียโดยไม่มียูเครนเข้าร่วมไปแล้วนะครับ ความรู้สึกบาดหมาง ครั้งนี้ถือเป็นวิกฤตการเมืองครั้งสำคัญของยูเครนนะครับ ซึ่งได้รับการสนับสนุนด้านการทหารนับหลายหมื่นล้านดอลลาร์จากสหรัฐภายใต้รัฐบาลอเมริกันชุดก่อนที่ช่วยยูเครนต่อสู้กับการบุกของรัสเซียนั่นเองนะครับ และยูเครนนั้นก็ได้ประโยชน์นะครับจากความร่วมมือและความสนับสนุนด้านการทูตอื่นๆอีกด้วยนะครับ รอยเตอร์ซึ่งเข้าถึงข้อมูลในร่างมติสหประชาชาติระบุว่าเนื้อหากล่าวถึงการเรียกร้องให้เกิดการลดความตึงเครียดยุติการใช้ความรุนแรงและเกิดการหาทางออกที่สันติต่อสงครามที่เกิดขึ้นกับยูเครน เนื้อหาบอกด้วยว่าต้องเป็นไปตามธรรมนูญของ UN และกฎหมายระหว่างประเทศ เอกสารนี้ยังได้เรียกร้องให้รัสเซียถอนทหารโดยทันทีอย่างสมบูรณ์และปราศจากเงื่อนไขนะครับ ในเวลานี้รัสเซียสามารถยึดดินแดนในยูเครนได้ราว 20% และค่อยๆรุกคืบมาทางตะวันออกด้วย รัฐบาลมอสโกกล่าวครับว่าปฏิบัติการทางทหารของฝ่ายตนนั้นเป็นการรับมือกับภัยคุกคามต่อการดำรงอยู่เนื่องจากยูเครนพยายามเป็นสมาชิกองค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือนะครับส่วนยูเครนและโลกตะวันตกก็กล่าวว่าการกระทำของรัสเซียคือการรวบรวมดินแดนของตนแบบจักรวรรดินิยมครับ